บริษัททารอนเนต็ตดังกล่าวนะคะโครงการเกือบทั้งหมดค่ะรับงานจากกสทชที่เดียวลองค้นข้อมูลแล้วก็ไม่พบเว็บไซต์บริษัทเมื่อเปรียบเทียบรายได้บริษัทกับวงเงินจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั้งหมดแทบจะเท่ากันพอดีค่ะหรืออาจกล่าวได้หรืออาจกล่าวได้ว่าหรืออาจกล่าวได้ว่าบริษัทนี้นะคะมีรายได้ก้าวกระโดดทันทีตั้งแต่รับงานกสทชในปี60ค่ะนี่คือที่ตั้งของบริษัททารอนเนต็ตค่ะ ตู้นี้มันคือตู้อะไรคะพี่น้องประชาชนก็เลยบอกว่านี่คืออนุสาวรีย์เน็ดฟ้าประชารัฐค่ะดิฉันก็เลยถามไปว่าทำไมต้องใช้คำว่าอนุสาวรีย์เน็ดฟ้าประชารัฐพี่น้องตอบไปเสียงเดียวกันเลยะค่ะว่าเน็ดที่ใช้บนฟ้าคนธรรมดายอย่างเราใช้ไม่ได้คะ่ะ กาบเรียนท่านประธานสาภาที่เคารพดิฉันอรพันจ์จันตาเลืองสมาชิกสาภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตหกอำเภอเชียงดาวเวียงแหงพร้าวชายประการพักก้าวไกลค่ะวันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ที่มาชี้แจงรายงานปฏิบัติงานของกสชด้วยนะคะ ดิฉันได้เปิดดูรายงานการปฏิบัติงานของกสชแล้วคะ่ะในหนังสือเล่มนี้ค่ะในหน้าที่6นะคะในข้อที่3ค่ะจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วไปบริการสังคม uso เพื่อยกระดับให้การ,การบริการการแพทย์และระบบสาธารณสุขทั่วประเทศจัดให้มีสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่และบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง พื้นที่ชายขอบโซน C บวกจำนวน3,920หมู่บ้านและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงพื้นที่ห่างไกลโซน C จำนวน15,735หมู่บ้านเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและการเข้าถึงบริการให้เท่าเทียมกันปัจจุบันได้เปิดใช้บริการแล้วทั้งหมด19,655หมู่บ้านรวมทั้งจุดบริการ29,748โดยใช้งบประมาณทั้งหมด 1. สามหมื่นล้านนะคะโครงการนี้นะคะ่ะดิฉันคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากและยังไม่พอนะคะมันยังเป็นโครงการที่เขตบ้านดิฉันนะคะเข้าขายเลยก็คือในพื้นที่ชายขอบโซนซีและอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ห่างไกลโซนซีนะคะตัดภาพม,มาค่ะในพื้นที่บ้านของดิฉันนะคะขอสไลด์หน่อยค่ะค่ะอันนี้นะคะพื้นที่นะคะของบ้านดิฉันทุก แทบจะทุกหมู่บ้านนะคะทุกอำเภอค่ะจะมีตัวเนี้ค่ะอยู่ในแทบจะทุกหมู่บ้านของเรานะคะดิฉันก็เลยสงสัยและคางแขงใจมาโดยตลอดว่าทําไมตัวเนี้ค่ะวันนี้ได้โอกาสจากพี่น้องประชาชนนะคะได้มอบหมายให้มาทําหน้าที่แทนเป็นสมาชิกวุฒิสภา ขอโทษนะคะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านก็เลยนำปัญหาเรื่องเนะะี้ยค่ะม ah oo, าหาหรือทั้งท่านประธานฝากไปจนถึงผู้ชี้แจงด้วยนะคะคือก่อนหน้านี้นะคะ่ะดิฉันก็ได้รับข้อมูลมาจากหลายๆท่านนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตอ้างถึงนะคะข้อมูลในการอภิปรายวันนี้ก็คือคุณสมทบจำหลัดผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ปามตำบลปิงโของอำเภอเชียงดาวคุณภพศสารดวงทองกำหนด กำนันตำมนแม่ปังอำเภอพ้าวนะคะคุณวราการกาเรืองนายกเทศมนตรีเทศบา,ตาลตะมนลแสนหายเวียงแหงนะคะพี่น้องประชาชนปางควายตําบลเมืองคลองด้วยนะคะพื้นที่ของเราอะคะ่ะเป็นพื้นที่ชายแดนติดชายขอบถูกต้องตามหมดตามที่กําหนดไว้เลยนะคะแต่ที่ฉันได้ถามกับทุกทุกคนประชาชนทุกคนว่าตู้นี้มันคือตู้อะไรคะพี่น้องประชาชนก็เลยบอกว่านี่คือ อนุสาวรีเนตฟ้าประชารัฐค่ะดิฉันก็เลยถามไปว่าทําไมต้องใช้คําว่าอนุสาวรีเนตฟ้าประชารัฐพี่น้องตอบไปเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเนตท,ที่ใช้บนฟ้าคนธรรมดาอย่างเราใช้ไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะหน้าตาแบบนี้ค่ะข,ขอซูงเข้าไปก็จะเห็นแล้วว่ามันมีกาของกสทชอ,อยู่นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นได้ชัดมากสไลด์ต่อไปเลยค่ะต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะนี่นะคะนี่คือบริษัทผู้รับเหมาเลยค่ะคือดิฉันก็ไม่ต้องบอกนะคะมันมีบริษัทไหนบ้างท่านผู้ชมทั้งบ้านแล้วก็พี่ดองในสาภาของเราช่วยดูด้วยนะคะว่ามีบริษัทอะไรบ้างนะคะประเด็นก็คือค่ะด้วยงบประมาณขนาดนี้และะ้ค่ะเยอะขนาดนี้อยากจะสอบถามท่านประธานไปยังผู้ที่ชี้แจงนะคะว่าท่านทําได้ยังไงคะ ทำให้มันใช้ไม่ได้แบบนี้ค่ะมันมันทำได้ยังไงคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะขอสอบถามก็คือการดําเนินการโครงการนี้จบไปแล้วท่านมีการประเมินผลยังไงมีการตรวจสอบบ้างไหมคะว่ามันใช้ได้จริงไหมอะไรยังไงนะคะด้วยโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากไม่ใช่แค่เขตบ้านของดิฉันนะคะเท่าที่เข้าไปดูนะคะมันมีทั่วประเทศไทยเลยเลยะคะ่ะอยากจะให้ท่านประธาน ฝากไปยังผู้ที่ชี้แจงให้ดำเนินการปรับปรุงโครงการนี้ให้ใช้ได้จริงตามวัตถุประสงค์ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนของเราละคะและเป็นคุ้มค่าในการใช้งบประมาณภาษีของพี่น้องประชาชนของเราค่ะแต่ถ้าหากยังเป็นอนุสาวรีย์เนตฟ้าประชาชา์แบบนี้นะคะพี่น้องของดิฉันนะคะฝากมาบอกว่าแบบจะอี้จะไว้ใจได้กะของคุณค่าท่านประธาน เรียนประธานสภาค่ะดิฉันพักขมลหนุนอนาน์บัญชีรายชื่อพักก้าวไกลค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันต้องขออภิปรายการดําเนินง,งานของกสทชนะคะโดยจะชี้ให้เห็นถึงประเด็นต้นต่อของปัญหางบประมาณมหาศาลที่ไม่โปร่งใสค่ะทําไมดิฉันถึงตั้งหัวเรื่องแบบนี้ขอสไลด์ค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ จากรายงานนะคะในปี2565ค่ะสำนักงานกสทชตั้งงบประมาณ6,765ล้านบาทและในปี66นะคะก็คือปีนี้กสทชตั้งงบประมาณ6,200กว่าล้านบาทค่ะงบประมาณกสทชในแต่ละปีจำนวน6000กว่าล้านบาทเป็นงบประมาณที่มากกว่ากระทรวงหลายกระทรวงนะคะแต่ก็ไม่มีแม้แต่บาทเดียวค่ะ ที่ผ่านการพิจารณาโดยองค์กรที่มาจากประชาชนสไลด์ถัดไปค่ะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะแหล่งรายได้กสทชนะคะมาจากการเก็บสัมปทานคลื่นความถี่ค่ะแต่กสทชเนี่ยไม่ใช่ผู้หาเงินเองนะคะแต่เป็นเหมือนหน่วยงานที่เก็บค่าตงค่ะ มีหน้าที่เก็บรายได้ค่าธรรมเนียมจากคลื่นความถี่ที่เป็นสมบัติสาธารณะโดยมีประชาชนทั้งประเทศเป็นเจ้าของค่ะ <c oughs> เพื่อนำรายได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประเทศแต่จากผลการปฏิบัติงานรายได้ของกสทชปีละ4ี่หมื่นกว่าล้านบาทเนี่ยถูกนำไปใช้อย่างไรตามพรบกสทชมาตรา65ค่ะเปิดช่องให้กศทชนำรายได้ที่จัดเก็บในแต่ละปีเนี่ย หากค่าใช้จ่ายก่อนแล้วนำส่งเป็นเงินแผ่นดินส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายนี้นะคะถูกจัดสรรเป็นค่าบุคลากรค่ะก็คือค่าเงินเดือนของกสทชทั้ง7คนนี่แหละค่ะใช้งบประมาณ28.6ล้านบาทท่านประธานคะค่าใช้จ่ายของคน7คนใช้เงินประเทศปีละ28.6ล้านบาทการบริหารงานของกสทชเนี่ยทำให้ดิฉันคิดว่า นี่คือระบบเจ้าภาษีนายอากรที่ถูกยกเลิกไปตั้งแต่สมัยร5นะคะที่มีกลุ่มบุคคลที่ได้รับอำนาจตามกฎหมายเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากหักเปอร์เซ็นต์ไว้กับตัวแล้วแล้วค่อยส่งให้กับรัฐบาลท่านประธานคะอำนาจที่เบ็ดเสร็จนำมาซึ่งความช่อฉนที่เบ็ดเสร็จคะ่ะอำนาจการอนุมัติงบประมาณที่เบ็ดเสร็จในตัวเอง เปิดช่องให้ท่านเนี่ยใช้งบประมาณอย่างไรก็ได้เราจึงได้ข่าวมาตลอดกสทชทุกยุคทุกสมัยมันไม่โปร่งใสกรณีที่สังคมตั้งคำถามนะคะถึงความไม่โปร่งใสเนี่ยคือการเดินทางไปต่างประเทศของประธานกสทชค่ะมีข่าวออกทั่วไปเลยค่ะว,ว่า1ปี3เดือนเนี่ยท่านเดินทางแล้ว15ครั้งใช้งบ45.8ล้านบาท แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะเพราะว่าท่านก็ให้เลขาออกมาชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่45.8ล้านบาทตามที่สื่อนำเสนอแต่ใช้ไปแค่7ล้าน5 0 0แสนบาทเท่านั้นค่ะแต่ท่านบอกแค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของประธานนะคะไม่ได้นับผู้ติดตามดังนั้นเพื่อความโปร่งใสค่ะดิฉันเรียกร้องให้สำนักงานกสนทชนะคะ เปิดเผยข้อมูลการเดินทางไปต่างประเทศของสำนักงานทั้งหมดด้วยค่ะอีกหนึ่งโครงการที่ดิฉันขอตั้งคำถามนะคะการอนุมัติโครงการพัฒนาทักษะสร้างความรู้เทคโนโลยีสารสนเทศสู่สังคมดิจิตอลห้ภาคหภูมิภาคงบประมาณ1.7-9,000ล้านบาทโครงการนี้ทำอะไรคะโครงการนี้ จ่ายเงินจ้างบริษัทเอกชนในแต่ละภูมิภาคให้ไปอบรมประชาชนชายขอบใช้เทคโนโลยีประมูลขายงานกันตามภูมิภาคต่างๆสิ่งที่น่าสงสัยนะคะคืองบ1,800ล้านบาทเนี่ยอบรมใช้เทคโนโลยีให้กับคนชายขอบช่วงเลือกตั้งท่านมีเป้าหมายอะไรคะกลุ่มเป้าหมายที่อบรมที่ผ่านการอบรม5 0 0 0 0 0คนเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนหมดเขาใช้เทคโนโลยีเก่งขึ้นไหมคะ และมีข้อกล่าวหาจากสื่อนะคะว่าบริษัทเอกชนที่ชนะการประมูลโครงการล้วนมีความใกล้ชิดกับกลุ่มทุนการเมืองในรัฐบาลทั้งสิน้นโดยแต่ละรายเนี่ยที่ชนะการประมูลโครงการนี้นะคะแต่ละโซนเนี่ยต้องเจียดงบสนับสนุนพิเศษให้แก่พักการเมืองใหญ่เกือบร้อยล้านบาทผ่านกระบวนการจัดสรรประโยชน์ที่มีผู้บริหารระดับสูงของกสทชแห่งนี้เป็นผู้ดำเนินการค่ะ อันนี้สื่อลงนะคะดิฉันไม่ได้พูดเองแต่ก็สอดคล้องกันค่ะเมื่อคิดกลับไปแล้วการที่กสทชเนี่ยกระตือรือร้นเหลือเกินในการที่จะนํางบประมาณของกสทชไปทาบอลโลกสนองพระเดชพระคุณอดีตผู้มีบารมีในรัฐบาลชุดที่แล้วดิฉันไม่ทราบนะคะว่าผู้บริหารระดับสูงท่านนั้นเป็นใครขอให้ท่านชี้แจงด้วยนะคะสุดท้ายค่ะดิฉันเป็นนักข่าวเก่าค่ะ มีแหล่งข่าวให้ข้อมูลที่น่าสนใจมาว่ามีบริษัทหนึ่งชื่อ t ล a l o n e t นะคะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับบอร์ด mm hmm. กสทชและรับโครงการต่างๆจากกสทชดิฉันอยากทราบค่ะว่าข้อมูลนั้นจริงหรือไม่ก็เลยไปสืบค้นข้อมูลนะคะ mm hmm. พบว่าบริษัทาร a l o n e t จำกัดมีตัวตนอยู่จริงค่ะได้รับการประมูลงานจากกสทชจริงตามที่แหล่งข่าวแจ้งมา โดยบริษัทประกอบกิจการซื้อขายติดตั้งบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ออกแบบพัฒนา e-commerce นะคะมีทุนจดทะเบียน5ล้านบาทข้อมูลการรับงานภาครัฐเนี่ยปี60ถึง66มีการรับงานไปแล้ว35โครงการค่ะวงเงิน141ล้านบาท21จาก35โครงการเนี่ยเป็นการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง บริษัททารอนเน็ตดังกล่าวนะคะโครงการเกือบทั้งหมดค่ะรับงานจากกสทชที่เดียวลองค้นข้อมูลแล้วก็ไม่พบเว็บไซต์บริษัทเมื่อเปรียบเทียบรายได้บริษัทกับวงเงินจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั้งหมดแทบจะเท่ากันพอดีค่ะหรืออาจกล่าวได้หรืออาจกล่าวได้ว่าสไลด์ลงมาก่อนนะคะหรืออาจกล่าวได้ว่าบริษัทนี้นะคะมีรายได้ ก้าวกระโดดทันทีตั้งแต่รับงานกาสทชในปี60ค่ะสไลด์ที่ขึ้นเมื่อกี้นะคะนี่คือที่ตั้งของบริษัททารอนเน็ตค่ะจากฐานข้อมูลเราพบว่าบริษัททารอนเน็ตเนี่ยมีที่ตั้งอยู่ที่เขตสายไหมกรุงเทพนี่เองค่ะซึ่งเป็นที่ตั้งเดียวกับห้างขุนส่วนจำกัดไอมิตาการจัดหาน้ำประปานะคะในครัวเรือนและอุตสาหกรรมดิฉันให้ทีมลงไปสำรวจค่ะ พบว่าที่ตั้งบริษัทนะคะที่รับงานกสทชปีละ30กว่าล้านบาทนี้สภาพจริงเป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งคูหา3ชั้นแบบนี้ค่ะและรูปนี้ก็ถ่ายเพิ่มไม่กี่วันนี้เองนะคะหน้าบริษัทก็มีตากากงเกงอยู่บริษัทนี้ค่ะยังคงดําเนินการอยู่และรับงานกสทชป66ี -66 นี้ด้วยเรื่องนี้ดิฉันอยากให้มีการชี้แจงค่ะว่ากสทชเนี่ยใช้งบประมาณของรัฐปีละ20 30บล้านบาทเนี่ย จัดซื้อจัดจ้างในโครงการแบบนี้ได้อย่างไรข้อกล่าวหานี้นะคะมีกศทชท่านหนึ่งในเกี่ยวข้องจริงหรือไม่ขอให้ชี้แจงให้ประชาชนรับทราบด้วยนะคะข้อมูลความไม่โปร่งใสทั้งหมดดิ่ฉันอภิปรายมาน,นี้แสดงให้เห็นค่ะว่านี่เป็นสถานะองค์กรแบบพิเศษที่นำมาซึ่งอำนาจพิเศษกศทชเนี่ยถูกแต่งตั้งโดยวุฒิสภาที่มาจากคสชนะคะ ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่างบประมาณซึ่งมาจากทรัพยากรของประเทศที่มีประชาชนเป็นเจ้าของเนี่ยปีละหลายหมื่นล้านบาทอยู่ในการบริหารของกสชถูกใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพต้นตอของปัญหานี้ล้วนเกิดจากโครงสร้างอำนาจตามกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้แก่รัฐราชการที่อยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษโดยไร้การตรวจสอบในฐานะอดีตสื่อมวลชนนะคะ ดิฉันติดตามการทำงานของกสทชมาโดยตลอดค่ะติดตามว่าเมื่อไหร่ท่านจะทำตามแผนแม่บทที่ให้ไว้คือการปฏิรูปสื่อที่ระบุไว้ในปี5.3แต่เวลาล่วงเลยจนถึงบัดนี้ค่ะดิฉันคิดว่าการปฏิรูปสื่ออาจจะไม่เร่งด่วนเท่ากับการปฏิรูปกสทชค่ะดิฉันขอเสนอความเห็นต่อสภาแห่งนี้นะคะ ว่ากสทชจําเป็นต้องมีกฎหมายใหม่ที่ไม่ให้อำนาจกสทชเป็นหน่วยงานที่ลอยเหนือการตรวจสอบและของ,งบประมาณจากสภาต้องมีการเปลี่ยนที่มาของบอร์ดให้ยึดโยงกับประชาชนและถูกตรวจสอบจากองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนให้ได้ขอบคุณค่ะ